นะครับนะครับสุดยอดของทีมนะครับเจ๊กเลียวนะครับแข่งขันเป็นแมตช์แรกเสื้อสีน้ำเงินกางเกงดำโคจรมาเจอกับ BANANA เสื้อสีเหลืองกางเกงสีเหลืองนะครับผู้ตัดสินที่หนึ่งทิเชอร์เฉลิมยศผู้ตัดสินที่สองทิเชอร์สมภพเวลาหกแถวตรงทำความเคารพ เอาละครับเดินสัมผัสมือนะครับเป็นแมตช์ที่สี่ของ BANANA ส่วนเจ๊กเลี้ยวเป็นแมตช์ที่สองเองนะครับเพราะโอกาสของเจ๊กเลี้ยวมีมากกว่านะเพราะว่าเจ๊กเลี้ยวนี่นะครับผมเตะน้อยกว่าเพื่อนเลยนะครับตอนนี้ในบรรดาเจ็ดทีมที่เจ๊กเลี้ยวเตะไปแมตช์เดียวนะครับมีโอกาสเข้ารอบสูงมาก นะครับเพราะนั้นก็ นะครับมีโอกาสสูงเพราะว่าทั้งสองทีมนะครับ นะครับเตะมาน้อยแต่สำหรับ BANANA นะครับ BANANA ก็เตะมาแมตช์นี้แมตช์ที่สี่แล้วครับ วันนี้ก็ส่งเล่นทุกคนเลยครับวันนี้ นะครับ <laughs> วันนี้อยู่ที่ใครจะสู้แดดได้มากกว่ากันนะครับวันนี้ นะครับเอาแล้วครับกรรมการพร้อมแล้วนะครับ นะครับ ก็ส่งผู้เล่นชุดแรกของสองสองทีมครับส่วนเจ๊กแล้วก็ชุดแรกที่ชนะมานะครับ นะครับวันนี้ นะครับ เอาแล้วครับ ห้าตัวนะครับไม่ใช่หกนะฮะ ห้านะครับไม่ใช่หก เอานะครับก็ตอนนี้ตกลงให้ได้นะครับ ห้านะฮะไม่ใช่หก เอาใครจะลง เอาธนากร ผู้ถูกคุณกัปตันทีมครับบอกว่าปั๊บไปนั่ง เอาแล้วครับเริ่มต้นโดยที่เจ๊กเลี้ยว เริ่มต้นนะครับ นะครับสกอร์นะครับก็เป็น BANANA นะครับนำหนึ่งศูนย์ครับการต่อลูกเดียวเท่านั้น นะครับ BANANA นำหนึ่งศูนย์ นะครับ สิบเดียวครับต่อลูกเดียวครับเอาแล้วครับเปิดจากยิงก่อนแล้วเปิดจากหน่อบอลพัดไปครับ เริ่มต้นครับเป็นบอล corner ครับเริ่มเล่นโดยเจ้าวูครับ เริ่มมาครับเจ้าวูครับยิงยัดเข้ามาเจ้าเนปัดออกข้างไป นะครับเป็นบอลได้เตะมุมมาใหม่ครับ นะครับเอาแล้วครับเริ่มเล่นเกมครับบอลอยู่ที่หมายเลขสองครับเจ้าวูเรียกเพื่อน นะครับปั่นเข้ามาชิปเข้ามาครับเจ้าเจ้าอิวครับบอลยังอยู่ครับไปแล้วครับเจ้าแชมป์ได้บอลที่เจ้าอิวเจ้าอิวครองบอลครับ ก็เป็นการครองบอลของเจ๊กเดียวบอลอยู่ที่เจ้าวูเจ้าวูก็ส่งคืนไป บอลหน้าก็เล่นเซตเอาแล้วครับได้โต้กลับแล้วครับสองคนหนึ่งให้ไหมยังไงบอลอยู่ที่เซฟเซฟเล่นง่ายครับกองซ้ายง่ายๆเซฟมาให้แชมป์แชมป์มองเห็นเพื่อนตีเข้ามาครับยังไงตีเข้ามาแชมป์ยิงครับเอาแล้วได้โอกาส ครับทิ่มขึ้นมาเลยครับธนากร นะครับคนที่วอร์มอยู่ข้างหลังครับนั่งเลยนะครับเชิญนั่งเลยนะครับไม่ต้องวอร์มแล้ว บอลไหมครับบอล เอาละครับสกอร์นะครับหนึ่งศูนย์เป็นบอลเล่นจากเขตประตูจากด้านข้างหรือจากประตู จากประตูนะครับบอลเล่นจากประตู เป็นบอลของการครับการชิงบอลขึ้นมาให้เต้ย นะครับเต้ยจะเลี้ยงบอลไม่รีบครับ การไงครับ การไหลขึ้นมาหลุดไปตามช่องครับ นะครับเป็นบอลของเจ๊กเลี้ยวครับโดยหมายเลขสอง เจ๊กเลี้ยวอ้าวยังไงครับ ฟาวล์แล้วครับเล่นเองเตะเองครับ ไม่ได้นะครับท่านดรนะครับเล่นเร็วครับไปถึงอ้าวอันนี้ก็ไม่รู้ครับเตะบอลอัดตูดเพื่อนนะ เออเป็นบอลของเจ้าวูครับ วูเล่นบอลครับ วูมาให้หมายเลขสองหมายเลขสองพาบอลขึ้นมาจี้ขึ้นมาครับจี้ขึ้นมาจิ้มเข้าไปไงครับล็อกอยู่ยังมีสามสองบอลอยู่ที่เจ้าอิวครับเจ้าอิวของบอลอยู่ อิวหมุนไปหนึ่งจังหวะอิวหมุนมาเป็นสองยังไงครับเหยียบบอลลงไปครับได้บอล corner ครับเป็นบอลของเจ๊กเดียว เจ๊กเดียวไปเตะ corner ครับ ยิงเข้ามาครับบอลได้โอกาสครับจับได้เกยครับเจ้าเนเจ้าเนกว้างมาครับยังไงข้ามหัวมาที่เจ้าแชมป์แชมป์บอลลงไหมยับได้บอลสกัดมาได้ยังตัดมาครับ นะครับชิงขึ้นมาครับบอลอยู่เข้ามาครับรอครับอ้าวอิวลื่นล้มไปเองครับลูกนี้เล่นมาก่อนบอลที่อิวอิวยังครองบอลอยู่ครับ อิวไม่รีบครับแทงบอลมาอ้าวลั่นออกไป นะครับ เป็นบอลของบาดาน่า เป็นบอลของอยู่ที่การการไหลมาให้เต้ย เต้ยกระชากบอลขึ้นไปครับเต้ยแทงบอลไปเซฟเซฟให้แชมป์แชมป์ไม่ได้ครับบอลอยู่ที่เจ้าอิวเจ้าอิวคืนบอลมาให้โคหลัง ครับเซตคืนไปครับตอนนี้ยิงไกลครับออกไปนู่นเลยนะครับบอลข้ามหัวไป ก็เป็นบอลของบานาน่าครับ นะครับตอนนี้บอลบานาน่าครับก็ได้บอลไปจากที่เจ้าเนครับเจ้าเนก็ส่งบอลมาให้เต้ยเต้ยก็เซตบอลกับการครับของการก็ครองบอลชิ่งขึ้นมาครับไม่รีบครับ นะครับสบายสบายเต้ยก็คืนมาให้การครับ การก็มองเห็นเพื่อนไหลขึ้นมาเอาเลยครับไปตามช่องเซฟยังไงเซฟหมุนมาหนึ่งจังหวะเซฟไม่รีบครับเซฟหมุนไปครับนะครับ นะครับเซฟก็เต้ยก็ไม่รีบครับไม่ไล่ก็ไม่ไกลนะครับหาช่องครับเซฟก็คืนมาที่เจ้าการครับเล่นปลอดภัยสบายสบายครับตามสไตล์ฟุตซอลครับไม่เข้าไม่ให้ครับไปแล้วครับไปตามช่องแชมป์กระชากไว้แชมป์หมุนไปแล้วไหลมาถึงเจ้าเซฟเอาแล้วครับมีตัวไหมยังไงเซฟตัดเข้ามาเป็นบอล corner เอาแล้วครับเริ่มขยับตัวกันแล้วครับบานาน่า นะครับไม่รีบครับ นะครับเข้าทางสูตรครับเข้าทางตามทางเซฟเปิดออกไปเองครับโอ้รีบไปนิดเดียวเป็นบอลของเจ๊กเดียว เจ๊กเดียวก็ยังไม่รีบครับไม่ผีผามครับนะครับ นะครับเจ๊กเลี้ยวอยู่ที่กรครับ กรก็เล่นมาให้เจ้าบูครับเจ้าบูได้บอลเจ้าบูมองหาเพื่อนเพื่อนยังไม่เข้าครับบูก็กระชากไปอาศัยตัวใหญ่บางไปบอลเล่นตัวเองครับตอนนี้เป็นบอลของ BANANA BANANA เล่นโดยเจ้าเซฟ เซฟปล่อยให้การเล่นครับเป็นบอลของบอลอยู่บนเส้นนะครับการไหลขึ้นมาให้เต้ย นะครับเต้ยไม่รีบครับเต้ยแทงมาให้เซฟเซฟไปตามช่องเซฟไม่ได้ครับแทงบอลไม่หลุดเซฟเข้าไปพวดบอลอยู่ที่เจ้าอิวอิวมาให้บูบูจี้เข้ามาบูล็อกให้การให้เจ้าอิวเจ้าอิวได้บอลสกัดบอลอยู่ไปแล้วครับได้ไหมบอลอยู่ที่เจ้าอิวเจ้าอิวยังยิงไหมจะยิงไหมไม่ยิงพวกมาอยู่ไหนสองเต้ยบังบอลไว้อ่าปลอดภัยออกไป นะครับเป็นบอลของ BANANA นะครับเราเล่นปลอดภัยทั้งสองทีมครับระมัดระวังตัวนะครับไม่อยากให้พลาดเสียแต้มนะครับ บอลอยู่ที่เจ้าการครับ การไหลเอาแล้วครับเตยไปตามช่องครับเตยมาให้เซฟเซฟยิงให้แชมป์ติดบล็อกนิดนึงแชมป์ตีขึ้นไปครับแชมป์ยังไงแชมป์ได้ไหมเอ้าได้โอกาสยิงไหมตูมเดียวปิดธนากรนะครับผู้รักษาประตูนี่สุดยอดเลยความเหนียว นะครับ นะครับเรื่องขี้เหนียวไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับไม่ใช่ความเหนียวนะ นะครับบอลอยู่ที่วูครับวูก็เซตบอลไปให้ตัวซ้ายสุดครับตัวซ้ายสุดมายิงครับบอลโอ้โห ชนคานออกไปนะครับนิดเดียวนะครับตัวปิดไม่ดีนะครับ นะครับปล่อยให้ได้ยิงนะตอนนี้เป็นบอลของเต้ย อ้าว นะครับเป็นบอลของนะครับการครับการได้บอลการให้เต้ย เต้ยไงครับเต้ยหลอกมาให้การครับบอลได้ไงเอาแล้วก็ยังได้บอลครับแชมป์ไปแล้วครับพูดไปแล้วยังไงให้เพื่อนไหมไปสามไปหนึ่งครับสามสองแชมป์โยกเอาแล้วโอ้โหเกือบได้ยิงครับโอ้โหมีโอกาสโดนสกัดโดยหมายเลขเจ็ดนะครับ นะครับแชมป์ได้บอลครับ แชมป์เล่นสูตรไหนบุกเข้ามาบอลมาถึงยังไงครับมาถึงเจ้าเนครับเจ้าเนก็เล่นปลอดภัยครับ ครับชิปขึ้นมาครับให้เจ้าแชมป์ได้โอกาสจับบอลโอ้โหเปิดมาสวยแล้วก็จับบอลไม่อยู่ครับเนเปิดมาลูกนี้ วางขึ้นมาครับให้หมายเลขเจ็ด นะครับหมายเจ็ดล็อกไปครับยังหมุนอยู่ไปไม่ได้เต้ยจะติดอยู่แล้วครับเต้ยบอกว่าไปไม่ได้แล้วครับรออยู่แล้วบอลมาให้เจ้า เอาแล้วครับได้โอกาสเซฟยังไงเซฟยิงโอ้โหบอลทะลักไปครับโอ้โหดูหาบอลไม่เจอครับตรงนี้บอลมันแรงเกินไปครับ เป็นบอลจากประตูครับโดยกรครับ กรก็จะคว้างขึ้นมาครับ บอลวางมาครับบอลมาถึงเจ้าเนครับเนเซฟได้ครับให้ไงครับวางไปแชมป์แชมป์เอาบอลลงให้ไงครับแชมป์ไปเองให้ไหมให้ไหมยังไงนะครับคืนบอลมาให้เจ้าเต้ยเต้ยไม่ดีครับเต้ยคืนมาให้การครับนะครับเซตบอลการให้เซฟเซฟไปให้แชมป์ให้การให้เต้ยเต้ยให้แชมป์ไปแล้วครับตามช่องครับตอนมาให้เต้ยเต้ยให้เซฟเซฟพลิกไหมเซฟได้บอลพลิกไปปลอดภัยครับตัวตัดแล้วนะครับเป็นบอลของเจ๊กเลียว เล่นเร็วครับโดยเจ้าอิวครับเจ้าอิวให้หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดควายออกไปครับสวยงามมากตีเข้ามาครับยิงครับติดบล็อกโอ้โห ลั่นเข้าไปครับเป็นหนึ่งหนึ่งแล้วครับตีกลับคืนมาแล้ว นะครับ ครับ ครับมองไม่เห็นครับผู้รักษาประตูโดนบังครับก็กลายเป็นหนึ่งหนึ่งครับ เป็นบอลของบานาน่าบานาน่าเล่นใหม่ครับเปิดบอลใหม่ นะครับโดยเจ้าการครับเซฟนะครับครองบอล ยังไงครับคืนมาให้การครับการก็ไปตามช่องครับ การไหลขึ้นมาหลุดไปแล้วครับ นะครับ ลูกบอลแล้วครับ นะครับเป็นบอลอยู่ที่สาตูครับธนากร ครับ ไหลขึ้นมาครับให้หมายเลขเจ็ด หมายเลขเจ็ดอยู่ที่หมายเลขสองหมายสองลงชากไป โอ้บอลลั่นไปครับ นะครับ เป็นบอลของ บานาน่า บานาน่าเล่นโดยเจ้าเซฟครับเซฟปาดบอลขึ้นมาขึ้นมาที่เต้ยครับบอลอยู่ที่เจ้าอิวเจ้าอิวของบอลอยู่ อิวยังหลอกบอลอยู่ยังทิ้งอยู่ที่หมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดควบไปเองครับขับจี้ขึ้นมาครับรอครับสเต็ปครับไปครับยังไปอยู่ยิงไหลขึ้นมาครับอยู่ที่เต้ยครับเต้ยไงเต้ยออกมาให้การการยังไงการมาแล้วครับไปตามช่องแล้วหลุดไปสองตัวยังไงแชมป์จี้ไปแล้วครับจี้ขึ้นมาแล้วให้ไปมาแล้วบอลหลุดอ้าว จะเป็นประตูในกองหน้าครับมีโอกาสครับลูกนี้ประตูพลาดไปแล้ว สองแตกครับลูกนี้ นะครับเป็นลูกคอร์เนอร์ครับ นะครับ ได้เป็นลูกคอร์เนอร์นะครับของบานาน่าเป็นคอร์เนอร์ครับบานาน่า เกือบไปแล้วนะครับเกือบไปแล้ว นะครับใบบอลครับบานาน่าได้เปิดนะครับบานาน่า นะครับ ฝั่งนู้นก็ฝั่งพิเชอร์สมภพนะครับ นะครับ นะครับเป็นบอลนะครับเปิดโดยเจ้าแชมป์บานาน่าครับ นะครับ ไหลขึ้นมาปัดมาเอ้าได้โอกาสไหมบอลยังไงเต้ยให้ไหมให้แชมป์เซฟยังไงเอายิงได้เลยหาบอลเลยยิงเลยยังยิงไม่ได้โอ้โห เตะผิดตัวเองครับเตะขาตัวเองข้างเดียวกัน นะครับสับสนกันนิดนึง นะครับเป็นบอลของบานาน่าครับบานาน่า เอ้าบอลอยู่ที่ธนากรครับบอลกรเก็บไว้สวยงามครับเก็บบอลไว้ หลอกเจ้าการเจ้าการควบไปครับวางไปหมายเลขเจ็ดควบบอลไปไหลขึ้นมาเอาแล้วครับบอลได้ตลาดครับยังไงครับ เป็นบอลของ เจ๊กเลียวนะครับโดยหมายเลขสองหมายเลขสองบอกว่าให้ยังไงครับสองหรือเจ็ดจะได้เอาไหลขึ้นมาแล้ว นะครับไหลขึ้นมาเอาได้การตัดเล่นยังไงครับให้ไหมได้ครับการบอลที่การครับการเล่นปลอดภัยมาครับมาที่เต้ยเต้ยไปแชมป์ครับแชมป์ให้เต้ยครับเต้ยได้บอลเต้ยไม่ปลอดภัยครับไม่ชัวร์ครับ นะครับเป็นบอลของบานาน่า ครับบานาน่าไหลขึ้นมาให้การ การไหลขึ้นเอาแล้วครับไปตามช่องครับเต้ยยังไงเต้ยยังไงให้เซฟเซฟจะยิงไหมเซฟไหลแชมป์แชมป์ยิงโอ้โห เกือบได้ครับลูกนี้มาเซฟตามช่องครับจะยิงครองบอลอยู่เต้ยกระดักไว้ครับไหลขึ้นมาติดเจ้าการเจ้าการดักบอลไว้อ๋อ ครึ่งแรกหมดแล้วครับโอ้โหสูสีครับเกมวันนี้ครับเล่นปลอดภัยครับระวังตัวครับหนึ่งหนึ่งครับสกอร์ นะครับหมดเวลาแข่งขันในครึ่งแรก คู่ที่สองคู่ที่สองครับ เดวูดเดวูดก็ย่องมายิงครับเดวูดก็ย่องมายิงนะครับเตรียมตัวด้วยนะครับเดวูดนะครับเดวูดก็ย่องมายิง นะครับเดวูดก็ย่องมายิงนะครับ